อุ้ยสีสวยว่ะ วันนี้เบาๆ ผสมง่ายๆ จัดไปครับผม ขวดเขียว โหหกทุกคลิป ไม่มีคลิปไหนที่ไม่หก เลมอนโซดา กลิ่นเลมอนครีมโซดา กลิ่นครีมโซดา เออ ขวดสีนะผมเพิ่งเคยเห็น อาจจะวางมานานแล้วแหละ แต่ว่า คือผมไม่เห็นเนี่ยอุ้ยสีสวยว่ะ สีสวยสีสวย วันนี้เลยอยากจะลองดูว่า รสชาติเป็นยังไง ปึ๊บเข้ากันหรือเปล่า เป็นเลมอนโซดากลิ่นครีมโซดา อืม สีสวยว่ะ สีสวยจัง สดชื่น หอม ชน อร่อย อืม รสชาติดีว่ะ อืม อร่อย กินเพียวๆ ก็อร่อย ผสม ขวดเขียวยิ่งอร่อยกว่า <laughs> ชน อืม เหมาะกับการจิบ ค่อยๆจิบ ค่อยๆจิบ ละลินคอ